สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็เป็นประเด็นหลังเกมนะครับเหมือนเดิมนะฮะก็จะมาพูดคุย ไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นนะครับสถิติที่น่าสนใจ 5 ประเด็นหลังเกมต่างๆนะครับก็ เอามาให้รับฟังกันนะครับมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็จบกันไปนะครับ Manchester United บุกไปเยือนอิสตันบูลนะฮะแล้วก็แพ้มา2-1ด้วยกัน เดี๋ยวเรามาไล่ดูไทม์ไลน์แล้วก็ดู line up ต่างๆนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็มี moment ที่น่าสนใจอย่างไร นะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันซึ่ง ตอนนี้ตารางคะแนนเนี่ยนะครับตารางคะแนนล่าสุดนะก็ แมนยูเนี่ยยังคงดูดีนะครับยังคงดูดีอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะแพ้ในนัดนี้ฮะแต่ว่าแต้มที่ตุนมาจาก2เกมเนี่ยก็ถือว่ายังโอเคได้นะครับยังพอไปได้นะ โอเคนะครับในเรื่องของ การจัดทัพนัดนี้ก็ถือว่าโอเคไม่ได้ย่ำแย่ครับการจัดทัพนัดนี้ก็มาเต็มนะผมคิดว่าโซชาเขาก็ไม่ประมาทนะฮะก็จัดมาเต็ม แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นบนสนามมันก็อีกแบบหนึ่งกันไปซึ่งเกมวันนี้ก็กลับมาใช้ 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะครับโดยมีมาร์เซียลเป็นกองหน้าตัวเป้า มีแรดฟอร์ดมีบรูโน่เฟอร์นเดสนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกมอนมาต้า ดอนนี่ฟานเดอร์เบกมาติดนะครับยืนคู่กัน วันวิซาก้าโตนเซเบ้ ฮาริแม็กควายลุคชอนะครับซึ่งดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ย คือตำแหน่งนี้ก็เล่นได้นะครับปกติเราจะได้เห็นว่าดอนนี่ฟานเดอร์เบกจะเล่นแทนบรูโน่ไปถ้าเกิดบรูโน่แบบไม่ได้ใช้งานนะครับหรือว่าเป็นการเปลี่ยนบรูโน่ออกมาแล้วก็ดอนนี่ฟานเดอร์เบกจะใส่ลงไปเล่นเป็นตัวจริงเนี่ยนะฮะหรือว่าตัวทดแทนอ่ะต้องตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกใช่ไหมครับแต่ว่านัดนี้ก็ส่งมาเป็นมิดฟิลด์คู่กันแต่เวลารุกจริงๆเนี่ยดอนนี่ฟานเดอร์เบกเติมขึ้นไป นะครับเติมขึ้นไปตามสไตล์ของตัวนักเตะเองนะครับแล้วก็จะมีมาติดเนี่ยคอยเป็นตัวปัดกวาดคนเดียวอยู่ด้านหลัง นะครับ แล้วเกมวันนี้นะครับมีตัวสำรองอย่างไรกันบ้างก็วันนี้เราส่งลงหมดนะตัวที่แบบคาดหวังได้ในการแบบว่าต้องลงมาเปลี่ยนเกมต่างๆคือแบบตัวรุกวันนี้เรายัดใส่เต็มไปหมดเลย นะครับทั้ง คาวานี่ก็ส่งลงไปในช่วงครึ่งหลังนะครับ แล้วก็มีในส่วนของเมสันกรีนวูดอย่างเงี้ยนะครับก็ส่งลงไปนะครับอาจจะมีบางคนอย่างเดนเนเจไม่ได้ส่งลงนะครับมีป็อกบา มีฟอร์เซเมนซ่านะครับลงไป นะครับแต่ว่าเอาตัวที่เน้นเกมรุกก็คือคาวานี่เมสันกรีนวูดแล้วก็ป็อกบาลงไป นะครับนอกนั้นก็ลงมาเพื่อแก้เกมรับอย่างเช่นฟอร์เซเมนซ่าหรือว่าแม็กโทเมเน นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เรื่องแรกกันนะครับก็คือไทม์ไลน์ นะครับไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นในเกมวันนี้นะครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เกมวันนี้ครับก็ต้องบอกว่า เริ่มมานะครับเริ่มมาเนี่ยนะฮะก็ประมาณ10นาทีได้นะครับโอกาสเนี่ยเป็นของแมนยูนะครับทำเกมรุกขึ้นมา แล้วก็เป็นลูกชอเนี่ยได้ยิงด้วยเท้าซ้ายครับบอลมันก็ เฉียดเสา2ออกไปนิดเดียวนะครับในจังหวะนั้นนะฮะ พอผ่านมาสักประมาณ 1-2 นาทีได้นะครับ แมนยูก็ได้ลูกเตะมุมนะครับแล้วก็มีการเล่นสั้นก่อนที่จะโดนเจ้าถิ่นเนี่ยตัดบอลนะฮะแล้วก็เป็นเอรินวิสกาเนี่ยเปิดบอลยาวสวนกลับมาให้กับเดมบ้าบานะครับได้หลุดเดี่ยวเข้าไปแล้วก็ยิงเข้าไปเรียบร้อยทำให้ทางอิสตันบูลเจ้าบ้านขึ้นนำ 1-0 ไปในจังหวะนั้นซึ่ง คือมันมีภาพให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวผม เปิดให้ดูนะครับขอ ปรับภาพเล็กน้อยแล้วกันให้เราได้มองเห็นกันชัดๆนะฮะ ซึ่งนี้ครับให้เราได้เห็นตามภาพเนี่ย พอสโคเนี่ยที่ไปนั่งวิเคราะห์ใน BT Sport เนี่ยเขาบอกว่า ไมค์ฟินแลนด์เนี่ยนะครับผู้ช่วยของโซชาเนี่ยนะฮะเห็นไหมครับไมค์ฟินแลนด์เนี่ยยืนอยู่ข้างสนามแล้วก็พยายามชี้แล้วว่า บาร์เนี่ยยืนโล่งๆอยู่คนเดียวนะครับแต่ทำไม ไม่มีใครประกบนะครับผู้เล่นของแมนยูไม่มีใครประกบนะฮะแม็กไวร์เข้าไปอยู่ตรงกลางตัวเซเบ้เข้าไปอยู่ตรงกลางอันนั้น ก็คือขึ้นไปพยายามที่จะเล่นลูกเปิดโหม่งถูกไหมครับ แล้วก็ผู้เล่นอย่างมาติดเนี่ยไปมองบอลอย่างเดียวนะครับไปมองตัวครอบครองบอลซึ่งบาร์เนี่ยยืนแบบโล่งๆคือผมไม่ได้ว่าแค่ คนที่เขาโฟกัสนะก็คือ สื่อเนี่ยพยายามโฟกัสว่าเนี่ยแม็กไวร์ตัวเซเบ้ลูกชอวันบิซาก้าเนี่ยเติมไปสูงเกินจนเกินไปแต่จริงๆเนี่ยผมว่า ผู้เล่นแมนยูที่ยืนอยู่ในบริเวณนั้นน่ะต้องมองครับ นะต้องมองหรือว่าใครก็ได้ครับต้องมองบาร์บ้างนะครับ แล้วก็เราดันขึ้นมาสูงต้องมีการแบบบอกกันหน่อย นะฮะซึ่งไมค์ฟินแลนด์เนี่ยตะโกนแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีใครมองพอไม่มีใครมองเป็นไงฮะเขาสวนกลับมามันเป็นการสวนในแดนตัวเองนะเพราะฉะนั้นไม่ล้ำหน้านะครับต้องบอกก่อนนะฮะ บางคนเข้าใจว่าเฮ้ยล้ำหน้ามันเป็นการสวนในแดนตัวเองนะครับเหมือนกรณีที่แรดฟอร์ดยิงอ่ะ น่าจะเป็นเกมพบกับไลซิกไหมผมจำไม่ได้นะน่าจะเป็นเกมนั้นใช่ไหมครับที่สวนกลับมาในแดนตัวเองอ่ะนะฮะลักษณะคล้ายกัน แล้วก็จังหวะนี้ผิดพลาดชัดเจนผู้เล่นแมนยูผิดพลาดชัดเจนครับไม่มีใครบอกกันเลยไม่มีใครดูกันเลยครับ นะ แต่บางคนอาจจะมองว่าโทษแนวรับเราก็ได้แล้วแต่นะนั่นก็แล้วแต่แต่ผมแบบเหมารวมมาว่าผู้เล่นแมนยูที่แบบ มันต้องบอกกันมันต้องแบบ สั่งกันหน่อยหรือว่าผู้เล่นแมนยูที่อยู่ในบริเวณนั้นนะต้องมองนะครับ นะก็เป็นสิ่งที่ผิดพลาดกันไปนี่คือสิ่งที่พอสโคเขาก็บอกด้วยว่าไมค์ฟินแลนด์เตือนคุณแล้วเตือนนักเตะแล้วนะครับแต่ว่านักเตะไม่ยอมฟังหรืออาจจะไม่ได้ยินแต่ผมว่าได้ยินแต่ไม่ได้มอง นะครับแล้วก็เรียบร้อยครับ โดนสวนกลับมาก็ 1-0 เข้าไป นะครับนี่คือจังหวะ1ประตูนะครับเดี๋ยวมีจังหวะ ขึ้นนำอีกของทางอิสตันบูลนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเอามาให้รับชมกันอีกจังหวะหนึ่งนะครับ ทำรายต่อมาครับนาทีที่30กว่าๆครับ เจ้าบ้านเนี่ยก็ได้ลุ้นจากจังหวะที่ผู้เล่นของ เจ้าบ้านเนี่ยก็คือแบ็กซ้ายเนี่ยเติมขึ้นมาเปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษครับแล้วก็เป็น นักเตะคนหนึ่งที่ชื่อว่า ดานิเยลเนี่ยนะครับสอดขึ้นมาโขกเต็มๆครับแต่ว่าบอลเนี่ยมันก็ไปตรงตัวดีเนสันนะครับก็ช่วยเซฟเอาไว้ได้ก็เท่ากับว่า อิสตันบูลก็นำอยู่ 1-0 เท่าเดิมนะครับ นาทีที่ 40 ครับช่วงท้ายครึ่งแรกแล้วนะครับก็เป็นอิสตันบูลเนี่ยได้ประตูที่ 2 จาก ทางเดนิส ตูลุสนะฮะซึ่งเป็นการฉกบอลจากคนมาต้านะครับก่อนที่จะมีการเปิดบอลเข้าตรงกลางแล้วก็บาร์เนี่ย ขยับหลอกนะครับก็เป็น ทางเอดินวิสกาเนี่ยวิ่งเข้ามาซัดเต็มข้อนะครับเข้าไปนะครับเป็นประตู 2-0 ให้กับเจ้าบ้าน ซึ่งจังหวะนั้นก็มีรูปภาพอีกนะครับจริงๆมันเป็นการแบบว่าจังหวะที่แบบ มันไม่น่าจะมีอะไร นะครับมันไม่น่าจะมีอะไรเลยในจังหวะนั้นนะฮะซึ่งก่อนหน้านั้นก็เป็นการเคาะบอลธรรมดาแล้วก็อิสตันบูลเนี่ยก็ลงไปแพ็คในแดนตัวเองใช่ไหมครับแต่จังหวะที่ส่งต่อบอลเนี่ยบูโน่เนี่ยไปเคาะ แล้วก็ให้ฮวนมาต้ายากจนเกินไปบอลมันโด่งนะครับซึ่ง ผู้เล่นของอิสตันบูลต้องชมด้วยครับว่าเขาขยันเขารู้ว่าฮวนมาต้าเนี่ยคือตัวเล็กแล้วก็แตะบอลต้องหลายจังหวะแน่ก็คือช้าแล้วกันฮวนมาต้าเอาบอลลงก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรครับแต่คือ speed เนี่ยเขาไม่ค่อยมีอยู่แล้วฮวนมาต้าช้าอยู่แล้วเราก็ทราบกันดีว่า เวลาฮวนมาต้าโดนบีบเร็วจะเป็นอย่างไรถูกไหมครับพอโดนบีบเร็วแล้วก็โดนเบียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็เสียบอลแล้วก็โดนฉกบอลไปจากนั้นผู้เล่นของอิสตันบูลก็เติมขึ้นมา จากด้านซ้ายแล้วก็ปาดให้บาร์นี่แหละแต่ว่าบาร์เนี่ยไม่ได้เล่นใช่ไหมครับแล้วก็เป็นผู้เล่นทางฝั่งขวาของอิสตันบูลเนี่ยเติมขึ้นมายิงซึ่งจังหวะนั้นลุคชอไปไหนลุคชอเติมนะครับถ้าดูจากภาพช้าลุคชอเติมไปไกลแล้วแล้วก็วิ่งลงมาไม่ทัน นะครับก็เป็นปัญหาเดิมๆครับก็คือแบ็กซ้ายแบ็กขวาของแมนยูลงมาไม่ทันเป็นประจำ ผม มองว่า มันมีจังหวะหนึ่งนะจริงๆอาจจะเป็นทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวามันเหมือนกันแหละจังหวะแบบนี้นะฮะแต่ว่ามันมีจังหวะหนึ่งที่วันบิซาก้าเนี่ยเติมขึ้นไปแล้วก็ หลุดตำแหน่งนะครับแล้วก็จะเห็นว่าน่าจะเป็นดอนนี่ฟันเดอร์เบกมาที่ลงมาช่วยซ้อนกำลังวิ่งลงมาช่วยซ้อนแต่คือผม ดูนะว่าวันบิซาก้าเนี่ยผมสังเกตหลายครั้งแต่ว่าไม่เคยพูดนะก็คือวันบิซาก้าเนี่ยเวลาหลุดตำแหน่งชอบวิ่งเหยาะๆชอบวิ่งเหยาะๆลงมานะครับคือถ้าคนแบบปกติหรือว่านักฟุตบอลที่แบบ คือแบบเขาหลุดตำแหน่งใช่ไหมอาจจะไม่ใช่ทุกคนหรอกมั้งแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนั้นก็คือถ้าเขาหลุดตำแหน่งเขาต้องแบบวิ่งหน้าตั้งลงมาให้เร็วที่สุดแต่ว่าบันบิซาก้าวิ่งเหยาะๆลงมานะครับผมอยากให้แบบว่าคือคุณรู้ว่าคุณพลาดคุณหลุดตำแหน่งคุณก็ต้องวิ่งลงมาในตำแหน่งเดิมให้ได้ให้เร็วที่สุด ซึ่งสิ่งนี้ ผมไม่ได้พูดคนเดียวนะครับถ้าไปดูตำนานนักเตะหลายๆคนของทางแมนยูไม่ว่าจะเป็นพวกเนวิลหรือว่าอีกหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเกี่ยวกับแบ็คของเรา ที่เติมขึ้นไปแล้วก็ เวลาวิ่งลงมาเนี่ยจะลงมาช้าหรือว่าวิ่งเหยาะๆลงมานะครับผมจำไม่ได้ว่ามีใครพูดแต่ว่าเคยมีคนพูดเหมือนกัน แต่ว่าผมลืมหลายคลิปแล้วผมพยายามที่จะพูดว่าจังหวะหลุดแบบเนี้ยแบ็คของเราชอบวิ่งเหยาะๆลงมานะครับมันต้องแบบวิ่งแบบเฮ้ยลงมาเรารู้ว่าพลาดเราต้องวิ่งลงมาแบบ อุดช่องว่างของเรานะก็นี่คือจังหวะ 2-0 ที่เกิดขึ้น นะครับโอเคนะฮะมาต่อกันในจังหวะอื่นนะครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ2นาทีต่อมาเนี่ยนะครับ แมนยูก็มาได้ลูกตีไข่แตกนะครับจากจังหวะที่ลุคชอเติมขึ้นมาแล้วก็เปิดเข้ามานะครับเปิดเข้ามาก็เป็นมาร์ซิยาลโมงเข้าไปนะครับแบบเต็มๆ 2-1 ก็ยังพอได้ลุ้นกันบ้างนะครับมายิงในช่วง2นาทีต่อมานะครับก็ได้แบบ มีลุ้นขึ้นมาหน่อยอย่างน้อยครึ่งหลังคอยว่ากัน นะครับแต่ว่าครึ่งแรก พอโดนนำ 1-0 นะครับมันก็มีความผิดพลาดให้เห็นแบบบ่อยครั้งมากลูกโยนบอลยาวมาตัวเซเบ้โดนตลอดนะฮะแนวรับของเราเนี่ยโดนตลอดแบบเหมือนกับลนๆยังไงไม่รู้ในเกมนัดนี้นะครับในช่วงครึ่งแรกนะครับ แล้วก็เกมรุกของเราเนี่ยเข้าพื้นที่สุดท้ายไม่ได้ทำชิ่งกันอ่ะ บริเวณกลางสนามเนี่ยโอเคเลยหน้ากรอบสี่เหลี่ยมของทางอิสตันบูลเนี่ยโอเคเลยพยายามทำชิ่งกันจ่ายบอลทะลุช่องจ่ายบอลสั้นเนี่ยพยายามเคาะกันอยู่แต่ว่าพอจะเข้าพื้นที่สุดท้ายเนี่ยบอลสั้นบอลทะลุช่องบอลแบบเคาะ 1-2 เนี่ยมันเสียเลยฮะเสียบ่อยมากนะครับก็ต้องชมอิสตันบูลด้วยนะว่าเขาเล่นเกมรับได้ดีเหมือนกันเขาแพ็คได้แน่นมาก นะฮะนี่แหละคือสิ่งที่เราพูดกันมาโดยตลอดใช่ไหมครับว่าแมนยูเวลาเจอทีมประเภทแบบนี้เจาะไม่เข้า นะครับไม่มีวิธีการแก้เลย นะ สิ่งที่เราได้เห็นการแก้เดี๋ยวผมจะมาพูดภาพรวมในช่วงครึ่งหลังอีกนะครับเดี๋ยวว่ากันในเรื่องของไทม์ไลน์ก่อนแต่ว่าครึ่งแรกก็ประมาณนี้เราก็พยายามไม่ใช่ว่าเราไม่บุกนะเราพยายามบุกนะครับแต่ว่ามันเจาะไม่ได้แล้วก็มีการเสียบอลบ่อยครั้งในพื้นที่สุดท้าย ไม่เฉียบคมเดี๋ยวมีสถิติให้ดูด้วยเป็นการยืนยันว่าทำไมถึงมันไม่คม นะครับ แล้วก็ พอช่วงครึ่งหลังครับนาทีที่55ครับ ทางราฟาเอล ดาซิลบาครับทำฟาวล์บรูโน่ครับบริเวณหน้ากรอบเขตโทษนะฮะก็ทำให้ได้ลูกฟรีคิกบรูโน่ก็ลุกขึ้นมายิงแล้วก็บอลเนี่ยมันพุ่งแรงครับนะข้ามกำแพงไปแต่ว่าก็ไม่ผ่านผู้รักษาประตูของเจ้าบ้านไปอีกนะครับแล้วก็ช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรแหละนะครับอาจจะมีจังหวะหวือหวาอยู่บ้าง อย่างเช่นจังหวะของแมนยูเนี่ยนะครับก็บุกเข้าใส่ส่วนใหญ่แมนยูจะเริ่มแบบบุกเข้าใส่ทางอิสตันบูลเขาก็เล่นแบบสไตล์แบบว่ารับแล้วก็รอโต้กลับอาจจะมีจังหวะเสียวๆอยู่บ้างแต่ว่าสุดท้ายก็ยังยิงติดบล็อกบ้างนะครับหรือว่า ไม่ผ่านเกมรับของแมนยูบ้างนะครับครึ่งหลังแมนยูก็มีการแก้เกมโดยการส่งพวกคาวานี่ป็อกบาลงมาฮวนมาต้าออกไปดอนนี่ฟันเดอร์เบกออกไปฟอร์สเบนซ่าลงมา ถอยมาติดลงไปนะครับก็ถือว่าช่วยได้นะครับ ถือว่าช่วยได้แต่ว่าสุดท้ายพอเอาเกมรุกพอเอาตัวเล่นเกมรุกลงมาคือเกมรับพอแก้ได้แต่ว่าเกมรุกเนี่ย มันก็เหมือนกับจะทรงเดิมเลยฮะพยายามบุกแล้วแต่ว่าบุกเข้าไม่ได้ สิ่งหนึ่งที่ได้เห็นจากสิ่งที่โซชามีการสั่งข้างสนามเนี่ยนะครับ คือโซชาพยายามบอกว่า ซ้ายไม่ได้ก็โยกไปขวาขวาไม่ได้ก็โยกมาซ้ายอ่ะคือแบบผมคิดว่ามันมีไอเดียอื่นอีกหรือเปล่านะครับนอกจากการแบบบุกซ้ายไม่ได้ก็ ทางไปขวาสิซึ่งแน่นอนครับเขาจับทางได้อยู่แล้วอ่ะนะถ้าคุณเจาะซ้ายไม่ได้คุณก็ต้อง มีอะไรที่มันเพิ่มเติมเข้ามาในแท็กติกการเจาะเกมรับแน่นๆแบบนี้ อะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่แบบว่า เดิมๆแบบว่าซ้ายไม่ได้คุณก็ทาง หรือว่าแปะไปขวาขวาไม่ได้ก็แปะมาตรงกลางแล้วก็แปะมาซ้ายซ้ายไม่ได้ก็แปะเข้ากลางแล้วก็แปะคืนหลังบ้างแล้วก็แปะมาขวาบ้าง คือแบบมันไม่ถึงหน้าสักทีหรอกครับถ้าจะทำแบบนั้นนะฮะเขาจับทางได้หมดแล้วครับในหลังๆเนี่ยนะฮะก็ผมคิดว่ามันต้องปรับปรุงในเรื่องของการเจาะหรือว่าเล่นกับเกมรับที่เราเจอแบบนี้นะครับ เราเจอทีมทีไรเนี่ยเจอทีมไหนแล้วก็เจอแบบเนี้ย เราก็ต้องเจอแนวรับแบบนี้ประเภทแบบนี้เราเจาะไม่ค่อยได้เลย นะครับเจาะแบบเหนื่อย ถ้าชนะได้ก็ถือว่าเหนื่อยเลยแต่ในแต่ละเกมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปปรับปรุงในเรื่องของการเจาะหาวิธีเจาะแนวรับแบบนี้ให้ได้นะครับไม่ใช่แบบว่าเล่นแบบ โยกไปมาโยกไปมาอย่างนี้มันไม่ได้แบบเข้าพื้นที่สุดท้ายสักทีมันก็เหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับนี่คือไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นครึ่งหลังก็อย่างที่ผมบอกไปส่วนใหญ่แมนยูก็พยายามเจาะแต่ว่ามันก็เข้าทำไม่ได้พื้นที่สุดท้ายไม่ดีครับ เกมวันนี้ผมมองว่าพื้นที่สุดท้ายไม่ดีแล้วก็เกมรับมีปัญหา นะฮะแล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆนะครับผมคิดว่า ในเรื่องของดอนนี่ ฟานเดอร์เบกที่ได้ลงเล่นตัวจริงในเกมวันนี้ผมคิดว่าการที่เขาได้เล่นร่วมกับบรูโน่มาต้านะครับที่มีเซนส์บอลใกล้เคียงกันเนี่ย นะครับผมคิดว่าโอเคเลยนะครับเขามี การ เล่นแบบมีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะแตกต่างจากเกมที่เล่นกับไลซิกที่แบบ คนหาคนที่เซนส์บอลเดียวกันไม่ค่อยได้ นะครับมีแบบการมาประสานงานกันค่อนข้างน้อยแต่ว่าเกมเนี้ยประสานงานกันค่อนข้างเยอะมีการเล่น 1-2 1-2 บ่อยครั้งมีการเล่นแบบบอลเท้าสู่เท้าได้ดี นะครับแต่ว่ายังว่าไปว่าคือยังไม่ 100% นะในเรื่องของประสิทธิภาพสำหรับดอนนี่ ฟานเดอร์เบกต้องปรับอยู่ นะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็พยายามถึงที่สุดแล้ว ถึงแม้ว่าผมก็หัวเสียหัวร้อนเหมือนกันนะแต่มันก็ต้องสู้กันต่อไป นะครับมันก็ ทำไงได้ครับนะมันยังมีอีก3เกมให้เหลือนะครับที่เหลืออยู่ให้เราแบบสู้กันต่อไปนะเราก็ไปวัดเอานะครับแล้วก็ตอนนี้เราถ้าพูดแบบ มุมมองที่ดีก็คือเราเก็บมาละ2เกมมาแพ้เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมนัดแรกนะครับที่แพ้อย่างน้อยเราก็ชนะมาได้นะครับแต่ที่มันน่าหงุดหงิดเดี๋ยวเรามาเคาะประเด็นกันเพิ่มเติมก็5ประเด็นหลังเกมนะครับก็คือ เกมวันนี้นะครับการป้องกันนะครับการป้องกันไม่เป็นระเบียบนะครับชัดเจนนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องติงเลยเรื่องแรกนะครับ แล้วก็2ครับก็คือ ใน UCL เนี่ยเราจะ ดูถูกคู่แข่งไม่ได้แล้วนะครับคือแบบ เอาเป็นว่าเราเจออิสตันบูลเนี่ย ชื่อเสียงเนี่ยถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับเปเชกับไลซิกเนี่ยชัดเจนว่า2ทีมอย่างเปเชกับไลซิกเนี่ยดูดีกว่าชัดเจนแต่ว่าเราผ่านมาได้แต่พอมาถึงอิสตันบูลเนี่ย เห็นไหมฮะใครจะไปรู้ใช่ไหมครับว่าเราเนี่ยจะเป็นรองบ้างจะเสียประตูบ้างหรือว่าถึงขนาดที่แพ้ไปบ้างเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะมาประมาทไม่ได้แล้วนะครับนะคือทีมชื่อเสียงเบาบางหรือว่าทีมที่แบบไม่คุ้นชื่อก็อันตรายได้เหมือนกันนี่คือประเด็นที่2 3ครับก็คือ อย่างน้อยๆเราก็เห็น การเปิดบอลสวยๆจากลุคชอนะครับอย่างน้อยๆเราก็เห็น1ประตูสวยๆจากการคอสมาของลุคชอแล้วก็โหม่งเต็มๆของมาร์คซิยาลในเกมนี้นะครับก็ต้องชมด้วยในจังหวะนี้นะฮะ แล้วก็4ครับก็คือเกมวันนี้นะครับเราใส่แนวรุกไปเยอะมากๆเหมือนกันนะครับไม่ใช่บอกว่าเราไม่มีแนวรุกที่แบบเป็นตัวสำรองนะคือเราจัดเต็มเหมือนกันแต่ว่า ก็อย่างที่ว่ากันไปก็คือแนวรุกของเรายังมีประสิทธิภาพที่ยังไม่มากพอหรือว่าบางครั้งก็จูนกันยังไม่ติดนะครับก็ต้องไปปรับกัน ซึ่งภาพรวมตัวจริงของเราก็มีทั้งบรูโน่ ดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับที่มีการประสานงานแนวรุกกันฮวนมาต้าแรดฟอร์ดมาร์คซิยาลอีกนะครับใส่ไปแบบจัดเต็มแต่ว่าก็ เจาะเข้าไม่ได้ นะครับแล้วก็5ครับก็คือ เรื่องของ แต้มนะครับถ้าเกิดเราชนะเกมวันนี้ได้เนี่ยนะครับก็ถือว่าถ้าเกิดเราชนะได้ก็เป็น3เกมติดต่อกันอีก3เกมเราก็อาจจะมีการเบาสมองกว่านี้นะครับแต่ว่าพอมาแพ้เนี่ยเราก็ต้องคิดหนักแหละมันก็เหมือนกับการพลาดโอกาสนะครับการพลาดโอกาสในเรื่องของการแบบชิวๆอ่ะนะฮะก็ทำไงได้ครับแพ้ไปแล้วก็ต้องสู้กันใหม่ นะฮะเหลืออีก3เกมก็ คือมันก็ต้องหนักเหมือนเดิมแหละนะครับในตอนนี้แล้วก็ เรื่องอื่นก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับนี่คือ5ประเด็นหลังเกมที่เอามาฝากกันนะครับภาพรวมก็คือเซ็งครับนักเตะหลายคนนะผมถ้าให้ผมโทษภาพรวมก็คือนักเตะหลายคนก็คือประสิทธิภาพก็คือแบบยังไม่ค่อยโอเคนะฮะในเกมนัดนี้เนาะนะครับผมให้ภาพรวมเลยแล้วกันนะครับผมไม่โฟกัสตำแหน่งไหนตำแหน่งหนึ่งแล้วกันนะครับก็ ทุกคนน่าจะได้เห็นแหละว่าตำแหน่งไหนมีอะไรอย่างไรกันบ้างน่าจะลง detail กันได้นะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามานะฮะ แล้วก็เรื่องราวอื่นนะครับเรื่องราวอื่นสถิติเนี่ยนะครับลืมไปเลยสถิติที่น่าสนใจในเกมวันนี้นะครับมีอะไรน่าสนใจบ้าง สถิติเนี่ยนะครับก็คือเจ้าบ้านเนี่ยนะครับมีโอกาสยิง9ครั้งนะฮะส่วนแมนยูมีโอกาสยิง10ครั้งยิงเข้ากรอบ2ครั้งเท่านั้นนะครับนะถือว่าก็น้อยครับมีโอกาสยิงน้อย นะครับเข้ากรอบ2ครั้งเองนะครับในเกมวันนี้ถือว่าน้อยไหมฮะน้อยจริงๆฮะ แล้วก็การผ่านบอลนะครับ80ขออภัย68ต่อ31นะฮะถือว่า ก็การผ่านบอลเราเยอะกว่าอยู่แล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ทางอิสตันบูลเจ้าบ้านเนี่ยเขาจะแพ็คนะฮะแล้วก็การครองบอลผ่านบอลเนี่ยเราจะดูเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับนี่คือสถิติที่ เกิดขึ้นนะครับ key pass กันหน่อย key pass วันนี้ก็8ครั้งนะ แต่ว่า8ครั้งนั้นนะครับ เอา top 5ก็มีแค่ลุคชอกับฮุนมาต้าของเราครับที่ติดนะฮะ key pass ของเราก็วันนี้ ผมเห็นบรูโน่ก็พยายามทำนะครับนักเตะหลายๆคนก็พยายามทำแต่ว่าติดหมดเลยนะครับเพราะว่า แนวรับของเขาก็อ่านแล้วก็พยายามที่จะ สกัดกั้นได้ดีเหมือนกันนะครับในจังหวะนั้นก็ต้องให้คำชมกันด้วยนะครับ โอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจหลังเกมนะครับที่เอามาเคาะกันนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสู้กันต่อไปครับอย่าเพิ่งท้อนะฮะก็เชียร์ให้มันสุดๆไปเลยไหนๆก็เชียร์มาแล้วนะครับเชียร์มาหลายปี10ปี20ปี30ปีแล้วหรือว่า บางคนอาจจะมากกว่านั้นก็เชียร์มาแบบทั้งใจแล้วนะครับก็ต้องเชียร์กันต่อไปแหละนะครับไม่ว่าทีมจะย่ำแย่แค่ไหน นะครับแล้วก็แมตช์ต่อไปเราก็ต้องเจอกับเอเวอร์ตันนะในลีกนะฮะก็ โอ้โห หนักเลยนะถอนหายใจแรงเลยนะครับเจอวันเสาร์เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับเอเวอร์ตันหลังๆอาจจะมีสะดุดบ้างแต่ดีกรีของเขาในตอนนี้ก็คืออยู่อันดับ4นะครับเขาก็ถือว่าอันตรายนะครับก็โอเคเดี๋ยวว่ากันในเกมที่เราต้องเจอเอเวอร์ตันน่าจะเป็นแมตช์ไปเยือนด้วยหนักอีกนะครับโอเคครับลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันนะครับ